สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรม พบกับนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมสาระดีๆทันโลก และมุมมองธรรมะทันธรรม จากการถ่ายทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระอาจารย์ พระมหาด็อกเตอร์สมชายฐานวุฑโฒ ท่านผู้ชมคะ หากกำลังมีอาการคิดอะไรไม่ออกสมองตื้อ หรือว่าขี้หลงขี้ลืม และไม่มีสมาธิ นั่นอาจจะเกิดเพราะว่าปัจจัยต่างๆรอบตัวของคุณกำลังทำลายสมองอยู่ และปัจจัยเหล่านั้นก็คือพฤติกรรมของเราเองค่ะ วันนี้รายการของเราจึงมาพูดคุยกันเรื่องนิสัยทำลายสมอง เพื่อให้ท่านผู้ชมรู้จักกับสมอง และจะได้หลีกเลี่ยงนิสัยที่ทำลายสมองไปนั่นเองค่ะ แต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ต้องไปเรียนถามนายแพทย์ฉัตรชัยค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ
ครับ
อยากจะให้เริ่มต้นเกี่ยวกับสมองก่อนว่ามีหน้าที่อะไร แล้วก็เราควรจะรู้จักอะไรเกี่ยวกับสมองของเราบ้างอะค่ะ
ครับ คือร่างกายของเรานะครับประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภายในเนี่ยจะมีอวัยวะภายในเช่นตับไตหัวใจปอดม้ามอะไรต่างๆนี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยภายนอกก็จะมีกล้ามเนื้อกระดูก
ค่ะ
เป็นโครงสร้างของร่างกาย เสร็จแล้วร่างกายเราก็ทำงานได้นะครับ ข้างในอวัยวะภายในต่างๆ ระบบต่างๆมันก็ทำงานของมันได้ กล้ามเนื้อก็ทำงานของมันได้ การทำงานของทุกส่วนของร่างกายเราอาศัยการควบคุมนะฮะหรือการบังคับบัญชาเนี่ยมาจากสมองทั้งหมดเลย
ค่ะ
ดังนั้นสมองจึงเป็นเหมือนส่วนศูนย์กลางที่ใช้ควบคุมทุกอย่างนะครับ เช่นควบคุมการเคลื่อนไหว เราจะเดิน เราจะวิ่ง เราจะยกของ เราจะดื่มน้ำ ทุกอย่างล้วนใช้คำสั่งเป็นไฟฟ้านะฮะ มาจากสมองส่วนต่างๆ แล้วก็ไปบังคับ
ค่ะ
เช่นส่วนนี้ไปบังคับกล้ามเนื้อของนิ้วนี้ อีกส่วนหนึ่งไปบังคับกล้ามเนื้อของแขนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ และแม้กระทั่งการรับสัมผัสเนี่ย เวลาเราเจ็บเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้เจ็บที่ตรงผิวเรานะครับ เพราะความจริงแล้วเนี่ยผิวเราเป็นเพียงตัวรับเฉยๆนะฮะ
อืม
เรามีประสาทรับสัมผัสอยู่
ค่ะ
เสร็จแล้วเวลามีอะไรมากระทบที่ทำให้เราเจ็บเนี่ย มันจะต้องส่งไปแปลผลที่สมองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถอดออกมาเป็นความเจ็บปวด ซึ่งเวลาเจ็บปวดจริงๆแล้วนะ จุดศูนย์กลางของความเจ็บปวดมันอยู่บนสมอง
โอ้ค่ะ
อ่า ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่ผิวหนังนะครับ มันอยู่ที่สมอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะไปแปลที่นั่นหมดเลย
ค่ะ
แล้วเวลามีการเคลื่อนไหวความรู้สึกการรับรู้ต่างๆ ตามองเห็นรูปเสียงได้ยินต่างๆ เหล่านี้ล้วนแปลผลในสมองหมดนะครับ ข้างนอกเป็นเพียงตัวรับเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วสมองยังควบคุมประสาทอัตโนมัติ อัตโนมัติหมายความว่าไม่ได้สั่งแต่ทำเอง อย่างเช่นหัวใจอย่างเงี้ยไม่ได้สั่งให้มันเต้นมันเต้นเองนะครับหรือการหายใจอย่างเงี้ยนะฮะเราไม่ต้องไปสั่ง
อ๋อใช่ ค่ะ
คือเขาก็หายใจเองตามธรรมชาติ การย่อยอาหารไม่ต้องไปสั่งว่าหยุดย่อยเดี๋ยวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือย่อยเดี๋ยวนี้อะไร
ค่ะ สั่งไม่ได้ด้วย ค่ะ
มันเขาเรียกประสาทอัตโนมัติคือ
ค่ะ
มันทำเองนะครับ ก็ควบคุมด้วยอะไรก็ต้องมีคนคุมใช่ไหมฮะสมองนั่นแหละครับเป็นตัวคุม นอกจากนี้แล้วสมองยังควบคุมเกี่ยวกับอุณหภูมิ
ค่ะ
เกี่ยวกับของเหลวในร่างกาย เกี่ยวกับระบบเกลือแร่ต่างๆนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่า
การไหลเวียนทั้งหมดเลยในร่างกาย
แล้ว ใช่ ยังไม่หมดอีกนะครับ สมองเนี่ยยังมีความสามารถในการเรียนรู้การจดจำและสมองเองนั่นแหละครับเป็นตัวที่แปลผลแล้วก็ออกมาเป็นอารมณ์ ก็คือเป็นสมองที่เขาเรียกว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาไงฮะฝั่งขวานี่ก็จะเกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับสุนทรียภาพต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งซ้ายก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่อง
อ๋อ
A B C D บวกลบคูณหารเป๊ะๆที่เป็นสูตรสำเร็จตายตัวอะไรเงี้ยสรุปคือสมองเขาทำงานควบคุมทุกอย่างที่เป็นมนุษย์เราเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 แล้วนอกจากสมองจะแบ่งเป็นซีกซ้ายซีกขวา เรายังมีส่วนประกอบอะไรอีกบ้างไหมคะที่สำคัญสำคัญ
อืม คือในอวัยวะสมองเนี่ยนะข้างในนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนี่นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าข้างในสมองที่เราเห็นเป็นก้อนสมองเนี่ยนะมันมีตัวประสาทที่เรียกว่าเซลล์ประสาทหรือว่า neuron นี่นะฮะ
ค่ะ
อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วคือตัวที่ทำงานเนี่ยฮะมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอ้าวแล้วที่เหลือเป็นอะไรที่เหลือเขาเรียกว่าเป็นเซลล์ที่ใช้ support หรือสนับสนุนนะครับเซลล์สนับสนุนพวกนี้เรียกว่า glia cell ซึ่งทำหน้าที่ส่งอาหารมั่งทำหน้าที่ในการส่งออกซิเจนมั่งแล้วก็ทำหน้าที่แยกประสาทออกจากกันไม่งั้นไฟฟ้ามันจะมันจะช็อตกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสมองทำงานด้วยไฟฟ้านะครับแล้ว neuron แต่ละอย่างผลิตไฟฟ้าทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ด้วยกันเป็นกระจุกนี่ก็คือไฟช็อตเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมี glia cell หรือว่าเซลล์พี่เลี้ยงหรือว่าเซลล์ที่เป็นเนื้อมันอะเนื้อสมองเนี่ยอยู่เยอะกว่าก็คือ
อื ม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
รวมกันเป็นสมอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ ก็เหมือนการทำงานทั่วไปนะคะ หน่วย support อาจจะมีเยอะกว่าหน่วยแนวหน้าด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
ค่ะ แล้วสมองคนกับสมองสัตว์มีความแตกต่างกันไหมคะ
อืม ครับคือมนุษย์กับสัตว์เนี่ยมีสมองที่แบ่งเป็นส่วนๆเหมือนกันนะครับคือเป็นสมองส่วนที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
primitive brain หรือว่าสมองที่ควบคุมการต่อสู้การเคลื่อนไหวการฆ่ากันการอะไรอย่างเงี้ยกับสมองส่วนที่เป็น upper brain หรือว่าส่วนที่เป็นเปลือกสมองเนี่ยในมนุษย์จะเจริญเติบโตขยายส่วนแล้วก็พัฒนาไปมากกว่าในสัตว์เยอะนะฮะ
ค่ะ
ส่วนนั้นเขาเรียกว่าส่วนของ cerebral cortex หรือว่าส่วนเปลือกสมองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนคือสมองส่วนหน้า ก็คือบริเวณหน้าผากเนี่ยครับที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
frontal lobe มนุษย์เราจะมี
ค่ะ
frontal lobe ที่ใหญ่มากนะฮะ
แล้วมันมีผลยังไงล่ะคะ
คือสมองส่วนหน้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ เกี่ยวข้องกับความจำ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับการควบคุมที่เรียกว่าเป็นการควบคุมในเชิงเหตุและผลและอารมณ์เนี่ยคือการควบคุมตนเองได้ แล้วก็การเรียนรู้ที่จะเอาหลักการด้านคุณธรรมมาสัมพันธ์กับการเรียนรู้
ค่ะ
ถ้าเราพูดง่ายๆคือมันเป็นส่วนของฮิริโอตัปปะนะครับ
คุณหมอคะ แล้วในอวัยวะต่างๆเนี่ย คนเรามักจะประดิษฐ์อวัยวะเทียมขึ้นมาใช้
อืม
อย่างเช่นหัวใจ ในส่วนของสมองเนี่ยสามารถประดิษฐ์ได้ไหมคะ
อืม คือความจริงมีการพัฒนาเรื่องของอุปกรณ์เทียมนะฮะที่จะใช้ทดแทนความคิดของสมอง
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า artificial intelligence หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นี่นะครับ เขาทำได้หลายอย่างนะปัญญาประดิษฐ์เนี่ยคิดได้เรียนรู้ได้นะฮะ
ค่ะ
โต้ตอบได้ต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่ยังไม่สามารถที่จะเลียนแบบการทำงานของสมอง เพราะว่าสมองยังมีหลายอย่างที่อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะฮะคือมันไม่สามารถสร้างฮิริโอตัปปะได้นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งมันมีความซับซ้อนเกินไป คือไม่สามารถจะเขียนอัลกอริทึมได้ คือถ้า เอ ไอ นะฮะปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันต้องเขียนอัลกอริทึมได้นะมันถึงจะสร้างได้ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
แต่ว่าอัลกอริทึมของความคิดสร้างสรรค์อัลกอริทึมของฮิริโอตัปปะ การละอายความชั่วเกรงกลัวบาปเนี่ยมันยังยังคิดไม่ออกนะฮะมันมันทื่อเกินไป
นะ
แต่ว่าไม่แน่นะครับในอนาคตไม่รู้เหมือนกัน
แต่ก็เป็นส่วนของใจนะ
<laughs> ครับ
ถ้าเรายังมีใจอยู่ สมองบกพร่องไปบ้าง ก็ยังสามารถจะเป็นคนดีได้
อืม ครับ
ค่ะ คุณหมอคะ แล้วความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยฮะเขาสรุปกันมาแล้วนะครับว่าความคิดสร้างสรรค์เกิดจากความมุ่งมั่น
โอ้เหรอ
ใช่ครับ ความมุ่งมั่นที่ชัดเจนเท่านั้นนะฮะถึงจะเกิดพลังแห่งการสร้างสรรค์ได้ แล้วก็เกิดแรงผลักดันทำให้สมองตื่นตัว
ค่ะ
แล้วก็เกิดความตั้งใจที่สูง แล้วผลสัมฤทธิ์ก็จะตามมา แล้วก็เกิดผลสำเร็จด้านคุณภาพของงานที่แตกต่างที่เขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากขาดความมุ่งมั่นแล้วเนี่ยมันจะขาดแรงบันดาลใจ และที่สำคัญมันจะขาดความประทับใจ เพราะฉะนั้นสมองเราเนี่ยนะมีประมาณแสนล้านเซลล์ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็การทำงานนี่ก็ยิ่งสมองทำงานไปเท่าไหร่เนี่ยนะฮะมันจะทำให้จุดเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทหนึ่งกับอีกเซลล์ประสาทหนึ่งที่เรียกว่าไซแนปเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นหรือมีเครือข่ายที่มั่นคงแน่นแฟ้นขึ้น เพราะฉะนั้นสมองมันต้องใช้นะฮะถ้าเราไม่ใช้มันก็จะทำงานน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ มันไม่แข็งแรงนะคะ
ใช่
แล้วอายุเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ไหม บางทีเขาบอกว่าเด็กเนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์ดีกว่าผู้ใหญ่จริงหรือเปล่าคะ
เด็กอาจจะมีความคิดที่รวดเร็วนะฮะ แต่ว่าความคิดสร้างสรรค์แล้วนะครับ
ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับอายุนะฮะ เราไปดูอย่างเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเขียนหลักการทางคณิตศาสตร์ได้ได้สำเร็จตอนอายุ
อืม
สี่สิบ กว่าปีนะครับ หรือชาลส์ดาร์วินเนี่ยทฤษฎีวิวัฒนาการของเขาจริงๆเขาคิดได้ตั้งแต่ตอนอายุ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีนะครับ แต่กว่าจะรวบรวมจนมันประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็ จบได้เนี่ยคืออายุห้าสิบไปแล้วนะฮะ
เรียกว่าแตกฉานเอาตอนอายุเยอะแล้วอะค่ะโอ้ใช่แล้วฝั่งทางเอเชียล่ะคะ
ใช่เออ ครับ
มีตัวอย่างไหมคะ
ก็หลายๆคนนะฮะเราอาจจะไม่รู้จักอย่างโนบุโอะโคจิมะนะฮะผลิตผลงานชื่อซันกูด้วยวัย เก้าสิบ ปีอย่างเงี้ยครับก็คือโดยสรุปคือมันเป็นอย่างเงี้ยครับว่ามันไม่ได้ขึ้นกับอายุนะฮะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยถ้าเรามองแบบสมการนะฮะความคิดสร้างสรรค์เท่ากับประสบการณ์บวกแรงบันดาลใจกับความมุ่งมั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยโอเคในวัยเด็กมีความมุ่งมั่นเยอะแต่ประสบการณ์น้อยไงความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะไม่ได้เท่าก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าความคิดสร้างสรรค์นั้นเท่ากับ ประสบการณ์บวกความมุ่งมั่นครับ
โอ้ยอย่างนี้เราประสบการณ์เยอะเราค่อนข้างจะได้เปรียบนะคะขอให้มุ่งมั่นเท่านั้นเองค่ะค่ะคุณหมอคะแล้วทำอย่างไรเราถึงจะมุ่งมั่นได้อย่างต่อเนื่องล่ะคะ
อืม เรื่องนี้มันเป็นส่วนสำคัญนะครับคือสภาพแวดล้อมนะฮะมันมีผลกับความมุ่งมั่น สภาพแวดล้อมต่างๆถ้าหากว่ามันเป็นสภาพแวดล้อมที่ทุกอย่างมันเป็นระเบียบในเชิงของส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะฮะ
หมายถึงว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยจัดของเป็นระเบียบอย่างนั้นเหรอคะ
โดยหลักก็คือมันเป็นเรื่องของใจสบายนะครับ
ค่ะ
คือถ้าโดยหลักคร่าวๆก็คือว่ามันก็ควรจะมันควรจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะมันควรจะสะอาดสะอ้านนะที่สำคัญคือความสะอาดสะอ้านเพราะว่าความสะอาดสะอ้านมันทำให้จิตใจสบายนะครับแล้วก็มันควรจะส่งเสริมการพักผ่อนคือทำให้เราได้นอนหลับอย่างสบายใจได้อาบน้ำอย่างสบายใจมีโมเมนต์ที่มันสบายใจอะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ใช่แนวนี้คือผิดละ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ตรงนี้เขามีการวิจัยหรือว่าการทดลองมา support ไหมคะเหตุผลที่สนับสนุนว่าความเป็นระเบียบความสบายใจเนี่ยทำให้เกิดความมุ่งมั่นนะคะ
ครับก็เคยมีการศึกษาเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ชุมชนสิ่งแวดล้อมที่แบบอาจจะมีสภาพรกรุงรังมีการเขียนขีดเขียนอะไรตามกำแพงแล้วก็มีการปรับปรุงใหม่นะฮะมีการเอาสีไปทาแล้วก็ขยงขยะอะไรปรับให้เป็นไม่มีคือทุกอย่างให้มันเรียบร้อยไม่รกรุงรังเนี่ยปรากฏว่า
ตามฝาผนัง ค่ะ
พฤติกรรมของคนในชุมชนเปลี่ยนไปในทางบวกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือทำให้จิตใจมันสบายมันก็เลยไม่ต้องมาคิดที่จะอะไรที่จะทำให้เกิดความเรียกว่าต่อต้านสังคมนะฮะ
อืม มาถึงเรื่องที่อยากทราบจริงๆแล้วค่ะว่านิสัยอะไรบ้างที่ทำลายสมองของเราคะ
ครับนิสัยประการแรกก็คือว่าการที่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะทานอาหารเนี่ยนะฮะอ่าก็จะทำให้ทำให้สมองเนี่ยซึ่งจำเป็นต้องใช้น้ำตาลเนี่ยก็จะเกิดภาวะขาดน้ำตาลอ่าก็อาหารก็น้อยลงไป
อ๋อค่ะ อืม เนาะสมองก็ต้องใช้พลังจากอาหารเหมือนกันค่ะแล้วข้อที่สองล่ะคะ
ใช่ครับ ใช่ คือการทานที่เยอะเกินไปนะฮะ
อ๋อทานมากก็ไม่ได้ทานน้อยก็ไม่ได้ค่ะ
ใช่ ใช่ บางครั้งเราทานมื้อใหญ่นะฮะทานเยอะเกินไปเนี่ยก็จะมีผลกระทบ ต่อการเกิดของเสีย ทุกครั้งที่เราทานอาหารเข้าไปในตัวเยอะนี่นะฮะก็จะมีของเสียเยอะตามไปด้วย
ค่ะ ใช่เนาะมันก็ต้องทำงานหนัก
ครับ
นอกจากปริมาณอาหารที่พอดีแล้วมีเรื่องอะไรอีกคะที่ทำลายสมอง
ครับเรื่องการที่เป็นพวกอย่างเช่นบุหรี่นะครับแอลกอฮอล์บุหรี่อย่างนี้เป็นต้นการทานอาหารที่อาจจะไม่ถูกสุขลักษณะเช่นกินของหวานมากเกินไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือการที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีมลพิษอยู่ก็มีผลกระทบต่อการทำงานของสมองการอดนอนก็มีส่วนนะครับเพราะว่า
อืมจริงเลย
สมองเองเนี่ยต้องการการพักผ่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การทำงานของสมองเนี่ยมันเป็นไฟฟ้านะฮะเวลาไฟฟ้าทำงานเนี่ยมันจะมีความร้อนเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วตัวเกลียเซลล์เนี่ยมันเป็นฉนวนหุ้มเอาไว้เสร็จแล้วถ้าหากว่าสมองทำงานโดยไม่ได้พักเลยแล้วก็อดนอนต่อเนื่องเนี่ยไอ้ความร้อนสะสมเนี่ยมันจะไปทำลายฉนวนตัวนี้หรือทำลายไอ้เกลียเซลล์ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำลายในส่วนของสมองก็คือทำให้สมองเสื่อมอย่างรวดเร็วแล้วก็ฝ่อลงไปอย่างรวดเร็วได้เหมือนกันนะครับจากการอดนอนนะฮะ
ค่ะ เหรอคะ นอกเหนือจากพฤติกรรมนั้นแล้วมีอะไรอีกบ้างไหมคะ
คืออย่างบางคนเนี่ยนอนในที่อากาศไม่ถ่ายเทนะครับหรือบางคนมีนิสัยชอบนอนคลุมโปงแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
ก็จะทำให้สมองเนี่ยขาดออกซิเจนนะฮะเพราะว่าการนอนมันใช้เวลานานนะครับประมาณหกถึงแปดชั่วโมงเพราะฉะนั้นการที่อากาศถ่ายเทการมีออกซิเจนอย่างเพียงพอจึงค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะฮะแล้วก็อย่างเรื่องอื่นก็อย่างเช่นเวลาเราป่วยเนี่ยควรจะพักทุกอย่างนะครับถ้าเราฝืนนะไปใช้สมองในตอนที่เราไม่สบายเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เกิดการทำงานที่มากเกินไปแล้วก็มันเกิดการทำลายสมองเนื่องจากว่ามีระดับของตัวอนุมูลอิสระซึ่งเกิดจากการป่วยอย่างเช่นเวลามีติดเชื้อเวลามีอะไรเนี่ยก็จะมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นสูงอยู่แล้วถ้าเราไปเร่งเครื่องหรือว่าไปทำงานของสมองเนี่ยของเสียก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ฝืนเกินไปไม่ดีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ฮะถัดไปก็คือเรื่องของการที่เราไม่ได้ใช้ความคิดนะฮะเนื่องจากว่าความคิดเนี่ยนะฮะการใช้สมองเนี่ยมันเป็นส่วนทำให้ฝึกสมองได้ทำงานเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกสมองเนี่ยสมองก็จะขาด ปัจจัยที่จะทำให้เกิดการพัฒนาการนะเพราะถ้าเราไม่ได้ใช้งานสมองสมองก็จะก็จะเสื่อมไปนะครับ
ค่ะ
และสุดท้ายนะครับก็คือเราไม่ได้ฝึกการพูดนะฮะ
ไม่ได้ฝึกพูด
คือ ใช่ครับเพราะว่าการพูดเองเนี่ยคนเรานะฮะฟังเนี่ยรับรู้ได้นะฟังอ่านได้เขียนได้แต่คนที่พูดได้นั้นเป็นคนประเภทเดียวครับคือสามารถที่จะกลั่นกรองเอาสิ่งต่างๆที่มาจากการฟังการอ่านการอะไรต่างๆที่เห็นมาเนี่ยแล้วกลั่นออกมาเป็นขมวดออกมาเป็นปมประเด็นแล้วสามารถที่จะถ่ายทอดออกมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกสมองอย่างหนึ่งคือการฝึกพูดนะคือพูดให้เป็นนะไม่ใช่พูดแบบอาจจะ
ค่ะ อืม
คนละเรื่องกัน
อาจจะทำลายสมองของตัวเองและผู้อื่นค่ะ
ครับเพราะจะเป็นเรื่องของทักษะนะคือหมายถึงว่าการพูดที่เราขัดเกลาทักษะในการพูดที่ทำให้เกิดการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์และประสบความสำเร็จไม่ใช่พูดที่ทำให้คนอื่นรำคาญนะอันนั้นก็ไม่ใช่วิธีที่สร้างสรรค์ในการฝึกสมองเช่นกันครับ
ใช่ ใช่ เรียกว่าถ้าอยากฝึกสมองต้องคิดให้ดีก่อนพูดนะคะ แล้วสมองเราจะพัฒนา แต่สังเกตจาก สิบ ข้อของนิสัยทำลายสมองนั่นคือ นิสัยที่ไม่สมดุลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ถ้าอยากสมองปราดเปรื่องนะคะ ต้องรักษาสมดุลในชีวิตค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นส่วนของทันโลกค่ะ ในส่วนของทันธรรม พระอาจารย์พระมหาดอกเตอร์สมชายฐานวุฑโฒ ท่านจะมีอะไรมาฝากติดตามได้เลยค่ะ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง นิสัยทำลายสมอง ทุกคนมีความเข้าใจตรงกันอยู่แล้วว่า สมองคนเราเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะ เราจะทำงานได้ดีประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็ต้องมีสมองที่ใช้ได้ด้วย แล้วนิสัยอะไรล่ะที่ทำให้สมองเราเองแย่ลงไปเสื่อมลงไปเนี่ย ขอสรุปใหญ่ๆไว้สี่ข้อ อันที่หนึ่งก็คือว่า เรื่องของบุหรี่เหล้าแล้วก็ยาเสพติดทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไปทำลายประสิทธิภาพของสมองให้เสื่อมลง เราต้องเว้นห่างจากสิ่งเหล่านี้ ข้อที่สองคือการอดนอน อันนี้เราทุกคนคงเคยสัมผัสมา วันไหนเรานอนน้อยไม่พอเป็นไงเอ่ย ตื่นมามันก็สโลสเลใช่ไหม มันก็เครียด แล้วมันก็รู้สึกว่าไม่สดชื่น ซึมซึมเซาเซา จะคิดอ่านอะไรก็ไม่ค่อยได้เรื่อง แล้วก็หงุดหงิดง่าย เพราะว่าพักผ่อนไม่พอนั่นเอง ซึ่งการพักผ่อนแต่ละคนไม่เท่ากันนะ บางคนต้องแปดชั่วโมงถึงจะดี แต่บางคนเนี่ยนอนห้าชั่วโมงก็ได้ เพราะว่าสภาวะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็ต้องสังเกตตัวเราเอง ไม่ใช่เห็นเขาห้าชั่วโมง เราจะเอาห้าชั่วโมงด้วย แต่ถ้าเกิดร่างกายเราไม่เหมือนกับเขา บางทีเราก็ห้าชั่วโมงมันก็จะไม่สดชื่นและไม่ไหว ให้สังเกตตัวเอง แล้วก็รักษาการพักผ่อนที่พอดีพอดีกับเรา แล้วทำให้การพักผ่อนนั้นมีประสิทธิภาพเต็มที่ด้วย เช่นว่าดูทีวีจนกระทั่งม้อยหลับไปอย่างนั้นไม่เอาเลย ต้องให้การพักผ่อนมีประสิทธิภาพ คือสวดมนต์นั่งสมาธิก่อน ใจสบายๆเนี่ย แล้วค่อยหลับไปอย่างสนิทแล้วก็เป็นสุข อย่างนี้เป็นการพักผ่อนที่ดี สมองจะสดชื่นแล้วก็แจ่มใส ประการที่สามคือเรื่องของอารมณ์ความเครียด คนไหนชอบเครียดบ่อย อารมณ์ขึ้นลงเร็ว เช่นโกรธเกรี้ยวกราดหงุดหงิดนี่เป็นไง ก็จะทำให้ระบบการทำงานของหลอดเลือดหัวใจเปลี่ยนแปลง ระบบประสาทเปลี่ยนแปลง ส่งผลสะเทือนถึงสมอง บ่อยๆเข้า สมองก็จะทำงานได้ไม่ดี แล้วประการที่สี่ที่อยู่ใกล้ตัวพวกเราในยุคปัจจุบันมากเลย ก็คือ การใช้สื่อบ่อย แล้วก็ถี่เกินไป เทคโนโลยีมันมีผลต่อนิสัย และมีผลต่อทั้งสมองทั้งร่างกายของเราจิตใจของเราเองมากอย่างไม่น่าเชื่อนะ เอาง่ายๆเนี่ย สมัยก่อนเราดูทีวีนะ อันนี้เอาแค่ยุคที่มีทีวีแล้วนะ เป็นไงเอ่ย เราก็ดูไปเรื่อยๆใช่ไหม ถึงคราวจะเปลี่ยนช่องเนี่ย ยุคก่อนเมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว ยังไม่มีรีโมทคอนโทรลนะ จะเปลี่ยนช่องเนี่ย ต้องเดินไปที่เครื่องทีวีแล้วไปบิด ทีวีก็มี สามห้าเจ็ดเก้า แล้วบิดเอา ทีละช่องทีละช่อง ภาพก็ซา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 ขึ้นมา ในยุคนั้นถ้าไม่จำเป็นคนที่ขี้เกียจไปเปลี่ยนช่อง เพราะว่ามันต้องเดินไปบิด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 รู้สึกมันวุ่นวาย ก็ดูไปเรื่อยๆ แนวโน้มจะเป็นอย่างนั้น แต่ทันทีที่มีรีโมทคอนโทรลปั๊บ พฤติกรรมของผู้ชมทีวีเปลี่ยนเลย คือรีโมทอยู่ในมือไง นั่งอยู่กับเก้าอี้เนี่ย พอช่องนี้โฆษณาขึ้นปั๊บ กดปุ๊บไปช่องอื่น ดูช่องนั้นมีอะไรช่องนี้มีอะไร เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เริ่มสมาธิสั้นละ เปลี่ยนใจได้เรื่อยๆ เร็วขึ้นละ พอถึงยุคปัจจุบันเนี่ย มันยิ่งกว่ามีรีโมทคอนโทรลของทีวีอีกนะ เพราะว่าสมาร์ทโฟนที่เราถืออยู่เป็นไงเอ่ย เดี๋ยวก็มีโซเชียลเน็ตเวิร์กเต็มเลยใช่ไหมเอาเดี๋ยว ไลน์มั่ง เดี๋ยว WhatsApp บ้าง เดี๋ยว Facebook บ้าง ก็มีสัญญาณตุ้งติ้งติ้งตุ้งมาอยู่เรื่อยๆ บางคนกำลังเรียนหนังสืออยู่ก็ตุ้งติ้งติ้งตุ้งมาก็เปิดดูว่าใครส่งข้อความมา บางทีก็ดูอาจารย์เผลอๆแอบกดใต้โต๊ะอีกเนี่ย ส่งข้อความกลับ กำลังฟังอาจารย์บรรยายอยู่ พอมาอ่านปั๊บเป็นไงเอ่ย ต้องสวิตช์แล้วนะ จากที่กำลังฟังว่าอาจารย์พูดอะไร กลายมาไปดูว่าเขียนว่าอะไร หรือจะกดตอบว่ายังไง กลับมาอีกทีตะกี้เนี่ยมันมีแกปละ ต่อไม่ค่อยติดละ แล้วไม่ใช่ชั่วโมงหนึ่งครั้งเดียว บางทีชั่วโมงหนึ่งห้าครั้งสิบครั้งนะ บางทีอยู่ในที่ประชุมบ้าง หรือทำอะไรก็ตาม อยู่บนรถในที่ไหนไหนๆนี่ก็ทำอย่างนี้ พอบ่อยๆเข้าไปไงเอ่ย เราต้องเปลี่ยนสิ่งที่เราเองกำลังสนใจทำ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆ อันนี้ทำให้ใจและสมองเราเองเนี่ยเกิดความเครียดนะ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เพราะธรรมชาติของสมองและใจชอบที่จะคิดให้มันตลอดต่อเนื่องเป็นสาย อย่างมีสมาธิ พอมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยเนี่ย มันทำให้เกิดความเครียดขึ้นข้างในโดยไม่รู้ตัว แล้วประสิทธิภาพของสมองจะลดลง ดังนั้นจะให้ดีนะ เราเนี่ยถ้ากำลังเรียนหนังสือจะทำอะไรแล้วเราก็เข้าห้องประชุมเนี่ย ไม่แค่ไม่ใช่แค่ปิดเสียงธรรมดา ปิดเครื่องได้เลยยิ่งดี ถ้าปิดเสียงบางทีเผลอๆยังแอบขึ้นมาดูไม่ได้ว่าเอ๊ะมีอะไรมาหรือเปล่า ถ้าปิดเครื่องไปเลย ให้ทุกคนรู้ว่าอ๋อตอนนี้เรียนหนังสืออยู่ เลิกเรียนแล้วค่อยเปิด มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายอะไรใหญ่โตเนี่ย ทำให้เป็นนิสัย แล้วเราจะเป็นคนที่มีสมาธิในการทำกิจต่างๆ แล้วสมองเราเองจะมีคุณภาพด้วย เพราะไม่มีสิ่งมารบกวนเป็นระยะระยะระยะ ให้เราเองต้องสับสนวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา นี่สรุปสี่ข้อนิสัยที่ทำให้สมองเราแย่นะ ทั้งเรื่องของเหล้าบุหรี่ยาเสพติด เรื่องการอดนอน เรื่องของอารมณ์ ความเครียด แล้วก็เรื่องของการใช้สื่อที่ถี่เกินไป และถามว่าแล้วนิสัยอะไรล่ะ ที่ทำให้สมองเราเองดีขึ้น ก็ฝากไว้สี่ข้อเหมือนกัน ประการแรกก็คือการพักผ่อนที่เพียงพอ อันนี้ก็ตรงข้ามเลยนะ กับการอดนอนก็พักให้พอ ประการที่สองคืออาหาร รับประทานอาหารที่ครบทั้งห้าหมู่ แล้วก็ไม่ทานอาหารที่อย่างหวานจัดเกินไป เพราะมันจะไปรบกวนน้ำตาลมากไปก็ไม่ดี อะไรที่มันจัดจัดเกินไป เผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดหวานจัดเนี่ยไม่ดีทั้งนั้น เราเอาที่มันพอดีพอดี อย่าสุดโต่ง เอาทางสายกลาง ประการที่สามก็คือว่าให้จัดสิ่งแวดล้อมให้ดี ตั้งแต่โต๊ะเรียนที่เราดูหนังสือทำการบ้าน หรือถ้าเกิดคนทำงานแล้วก็เป็นโต๊ะทำงานในบริษัทก็ตามที่ทำงานของเราก็ตาม หรือว่าที่บ้านก็ตาม ให้ทุกอย่างเน้นหลักสองข้อ หนึ่งสะอาด สองเป็นระเบียบ ถ้าโต๊ะเรามองมาปั๊บมันเกลี้ยงเกลาสะอาดดีนะ ใจเราจะสบาย สมองก็จะสดชื่น ถ้าเรามองมาถึงปั๊บ โอ้โห โต๊ะนี่รก แล้วก็มีฝุ่นจับเต็มเลย ข้าวของวางกองระเกะระกะไปหมดเนี่ย สมองเราเองจะสับสนวุ่นวายไปด้วย ประสิทธิภาพของการขบคิดไตร่ตรอง การทำงานสมองจะลดลงไปเลย เพราะฉะนั้นทั้งโต๊ะทำงานทั้งห้องของเราที่เราพักผ่อน สิ่งที่เราเห็นเนี่ย ให้สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเถอะ จะช่วยได้เยอะๆ ลองทำดูวันนี้เห็นผลทันทีนะ ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะโต๊ะเรามันรกๆอยู่ ของในตู้เสื้อผ้าเรารกๆอยู่นะ หรือของในห้องน้ำวางระเกะระกะ ลองจัดดูเลยจริงๆ กล่องสบู่เอ๊ะคราบสบู่เคลอะเลย หรือว่าอ่างล้างหน้าคราบเคลอะเลย หรือว่าพื้นห้องน้ำไม่สะอาด ลองขัดถูเลย อาจจะใช้เวลาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ในเบื้องต้น เราจะพบว่าอารมณ์ความรู้สึกเราเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อ จัดห้องซะหน่อย เอาครึ่งชั่วโมง เราจะพบอารมณ์ความรู้สึกเราดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ นี่ข้อที่สาม แล้วข้อที่สี่ประการสุดท้ายก็คือว่าให้นั่งสมาธิด้วย ตรงนี้จะมีส่วนช่วยการทำงานของสมองอย่างมากๆ เขามีการทดลองกันแล้ว แต่ก่อนนักการแพทย์เคยเชื่อกันว่าเซลล์ประสาทของคนเราเนี่ยหลังจากอายุเจ็ดขวบแล้วมีเท่าไหร่จะมีอยู่แค่นั้นจะไม่เพิ่มขึ้นอีก แต่ตอนนี้ทฤษฎีนี้ได้ถูกแก้ไปแล้วเรียบร้อย โดยมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อศาสตราจารย์ดอกเตอร์ริชาร์ดเดวิสัน เขาสนใจเรื่องการฝึกสมาธิเลยลองทำวิจัยดู เอาคนที่ฝึกสมาธิมานานๆเนี่ยมาตรวจดู พบว่า ผู้ที่ทำสมาธิสม่ำเสมอต่อเนื่องกันเนี่ยนานๆผลคือ เนื้อสมองในส่วนสีเทาสมองคนเราที่มีรอยหยักๆเนี่ยนะข้างนอกจะสีเทาตรงกลางสีขาวๆนะส่วนสีเทาเนี่ยคือส่วนที่มีเซลล์ประสาทอยู่ ส่วนขาวๆข้างในมักจะเป็นส่วนที่เป็นเนื้อสมองที่มาคอยหล่อเลี้ยงสนับสนุนการทำงานของส่วนเซลล์ประสาท ส่วนสีเทามันหนาขึ้น เขาเรียกสิ่งนี้ว่า neuroplasticity คือความยืดหยุ่นของสมอง มันเป็นตัวพิสูจน์ว่า เซลล์ประสาทคนเรามันยังสามารถเพิ่มขึ้นได้ ทฤษฎีที่ว่ามีเท่าไหร่ก็อยู่แค่นั้นมีแต่ว่ายิ่งอายุมากขึ้นก็ค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงตายไปตายไปเซลล์ใหม่ไม่เกิดเซลล์เก่าทยอยตายคนมีอายุแล้วสมองจึงทำงานช้าลงช้าลงแย่ลงไปเรื่อยๆทฤษฎีนี้ถูกลบล้างไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่คนเดียวทดลองทำกี่คนกี่คนฝึกทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาเจอผลคล้ายๆกัน คือเมื่อฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ โครงสร้างของสมองมีการพัฒนาตัวทันทีเลย ว่าทำงานดีขึ้น แล้วไม่ใช่แค่ปริมาณเซลล์ประสาทเพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะ ไปตรวจวัดคลื่นสมองก็พบว่าคลื่นสมองแบบอัลฟาแบบแกมมาเนี่ยที่มีความสม่ำเสมอของคลื่นดี มันเพิ่มขึ้น แสดงว่าสมองทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้น สมาธิจึงช่วยการทำงานสมองทั้งด้านปริมาณของเซลล์ประสาทและการทำงานของเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์ให้ดีขึ้นกว่าเก่า เขาพิสูจน์กันมาเรียบร้อยแล้ว เป็นทฤษฎีที่โอ้โหเขย่าวงการแพทย์โลกเลยนะ จนถึงขนาดนิตยสาร Time Magazine ซึ่งเป็นนิตยสารอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย ได้ยกย่องศาสตราจารย์ดอกเตอร์ริชาร์ดเดวิสันนี้เป็นหนึ่งในร้อยของผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรียกว่าผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีของโลกเลยนะ นั่นขนาดนั้น งั้นเราเองอยู่ในเมืองพุทธอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอย่าใกล้เกลือกินด่างนะ เรามีโอกาสฝึกสมาธิไม่ได้ยากเกินไป หาเวลาตั้งใจฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอเถอะ ฝึกจนเป็นนิสัยแล้วแล้วก็นิสัยนี่แหละจะช่วยการทำงานของสมองเราได้อย่าง มากๆเลย เจริญพร
ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาถ่ายทอดธรรมะทันธรรม วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ แต่ท่านผู้ชมยังสามารถติดต่อรายการได้อยู่นะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ค่ะ รวมทั้งติดตามธรรมะของพระอาจารย์ได้ทาง Facebook ฐานะวุฒโธสตอรี่ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ ชมรมแทงตลอดในธรรม ที่สนับสนุนรายการด้วยดีมาโดยตลอด วันนี้นายแพทย์ชัดชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมทีมงานทันโลกทันธรรม ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ